สวัสดีครับแล้วก็กลับเข้ามานะครับผมเมื่อกี้ก็เป็นการ unbox แบบเงียบๆนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ก็ยืมพี่มาพรีวิวนะครับมา unbox เดี๋ยวเราจะเปิดขึ้นไปพร้อมกันเลยนะครับผม อ่าอันนี้เป็น Xiaomi สิบห้าที Pro นะครับนี่ปุ๊บระหว่างรอเครื่องให้ดูนี่ก่อน มีกลมๆแดงๆนี่ก็แน่นอนนะครับ co กับ Leica นะครับรุ่นนี้นะครับผม อ่า เคสเหมือนเดิมครับใส่ให้มาแบบนุ่มนิ่มสีเทาสวยตั้งแต่รุ่นก่อนแล้วที่ผมชอบนะครับอันนี้ก็ยืมพี่มาพรีวิวนะครับผมไม่ได้อันนี้ไม่ได้เครื่องเป็นเครื่องของผมเองนะครับเป็นเครื่องของพี่นะครับ เราก็ยืมมานะครับผมตรงนี้ครับนี่ก็เป็นนาฬิการุ่นใหม่ตัวนี้จะมี Super Wallpaper นะครับ สำหรับตระกูลที่เป็นแบบตัว Pro อะไรอย่างเงี้ยนะครับรุ่นรุ่นระดับท็อปหน่อยของทาง Xiaomi นะครับก็จะมีเนี่ยครับเป็น แบบคล้ายๆว่าเป็นเนี่ย Super Wallpaper แบบเนี้ยฟึบเข้ามาแบบเนี้ยมันก็จะสวยงามเวลาปลดล็อก แตะขึ้นมาทีแตะขึ้นมาสองทีก็จะเป็นแบบนี้แล้วพอเราสไลด์ไปมันก็จะฟึบเป็นแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็น Super Wallpaper ของทาง Xiaomi อันนี้เราต้องไปโหลดมานะครับผมผมเคยมีทำคลิปแล้วเพื่อนๆลองไปดูย้อนหลังดูนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของจอนะครับจอจะเป็น หกจุดแปดสาม นิ้วนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมโชว์ให้ดูตรงนี้ครับ อันนี้คือเป็นสเปคเด่นๆของทาง รุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อน ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ Leica ที่เมื่อกี้บอกให้ดูนะครับแล้วนี่ MediaTek Dimensity เก้าพันสี่ร้อย พัทนะครับตัวนี้เป็นน่าจะสามนาโนเมตรนะ หก จุดแปดสาม ได้ที่สำคัญนะครับ จอนะครับ จอเนี่ยครับ touch screen นี่นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ พอไหม ไม่พอตัวนี้จัดให้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ อันนี้จะเป็นไปพิน unbox แล้วก็ preview ของ Xiaomi สิบห้า T Pro นะครับ ก็เป็นการ อ่าลองวิดีโอนะครับ ตัวนี้ผมอัดด้วย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า นะครับ ตัวเล็กนะครับ ด้วย สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ผิด เอส ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ครับ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับ ผมดูหน้าจอมาอีกทีหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นี่ครับ ความไหลลื่นของหน้าจอ หน้าจอก็ใหญ่เลยครับ มันก็อย่างที่บอกผมผมเป็นคนที่ชอบมือถือที่เป็น compact ตัวนี้มันก็จะใหญ่เกินไปสำหรับผมนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในอยู่ในสิ่งตัวที่ต้องการใช้ผมก็ชอบใช้พวก compact ครับ หกจุดสอง หกจุดสาม นิ้ว หกจุดห้า นิ้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ ตัวนี้ หกจุดแปดสี่ หกจุดแปดสาม นิ้วนะครับ ก็เลยยืมพี่มาอยู่เดี๋ยวผมใส่เคสไว้ก่อนดีกว่านะครับ จะได้ ป้องกันนะครับเผื่อถือไปถือมาแล้วหล่นพรุบลงไปนี่ผมจะลำบากนะครับอ่าใส่เคสให้ดูก่อนครับ เคสของมันนะครับ ใส่แล้วก็สวยงามดีนะครับ ขอบพอดีเป๊ะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเปิดตัว setting ให้ดูมันจะได้รู้ว่าขอบมันเนี่ย บางแล้วก็ สวยแค่ไหนนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็เป็นรูปทรงทันสมัยละ ปุ๊บเนี่ยโค้งๆมนๆแบบเนี้ยนี่เคสมันใส่แล้วเป็นแบบนี้ สวยไหมมีโลโก้ของ Xiaomi ตรงนี้ปุ๊บ สวยนะ เนี่ย สีเทาเนี่ยเป็นสีที่ผมชอบสีเทาตัวนี้เป็นสี ออกทองทองแบบจะกาแฟกาแฟนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมข้างๆเป็นแบบนี้ ปุ๊บ ด้านล่างก็เจาะแน่นอนครับเป็นเคสของมาจาก Official มันก็พอดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆลองดูโฟกัสมานะครับ ตัว เอส ยี่สิบห้า นะครับที่ผมถ่ายอยู่นะครับ นี่ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับ ไม่แน่ใจว่าพอหลังจากอัดคลิปเสร็จเนี่ย มันจะไปเท่าไหร่นะครับผมตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ชิป เดี๋ยวให้ดูต่อ เมื่อกี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ใช่ไหมนี่ ตัวเนี้ยแบต ห้าพันห้าร้อย นะ แบต ชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์ เมื่อกี้ที่ให้ดูไปแล้ว unbox แถมมากับในกล่องเรียบร้อยเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ Power by Xiaomi Hyper โอ เอส เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ได้อัปเดตล่าสุดไปเรียบ เรียบร้อยครับ ที่สำคัญคือตัวชิปตัวเนี้ย เก้าพันสี่ร้อย พัทเนี่ยก็ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับ อ่า จอใหญ่นะครับ กล้องนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดตัวกล้องเมื่อกี้ก็ดูแวบๆไปแล้วนะครับ นิดนึงให้ดูนะครับปุ๊บ กล้องนะครับนี่ เดี๋ยวสลับ สลับกล้องก่อนปุ๊บนี่เห็นไหมกล้องมัน นี่ หนึ่ง เอ็กซ์ นะสวยเลยเห็นไหมครับ โอ้โห ถ้าเราต้องการ Leica เรากดตัวนี้ปุ๊บนี่ สไตล์ Leica authentic ง่ายเห็นไหม กดไปเรื่อยๆอันนี้ Leica vibrant นี่เห็นไหม นี่ Authentic กับ White Bar นะครับตัวนี้ วิดีโอเห็นไหมเรียบร้อยมีโปรทั้งวิดีโอทั้งรูปภาพเวลาจะใช้นะครับพอเรากดโปรตรงนี้เสร็จครับถ้ามันเป็นแบบนี้แสดงว่ามันเป็นโปรของรูปภาพแต่ถ้าต้องการใช้โปรวิดีโอแล้วกดไปตรงนี้ตำแหน่งนี้ปุ๊บ อ่ามันก็จะเป็นโปรวิดีโอแล้วเราก็ปรับแต่งอะไรตรงนี้ได้นะครับผมตรงนี้นะครับก็จัดการปรับแต่งไปนะครับปุ๊บเรียบร้อยที่ชอบจริงๆตัวนี้คืออ่าตัว Super Wallpaper เนี่ยครับที่มันแตะเนี่ยจะมีเอาปุ่มบล็อกหน้าจอออกมาได้นะครับไม่ต้องแตะแตะแตะทีเดียวปุ๊บ อ่ามาตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะสวย แตะแตะก็ฟืบขึ้นมา สไลด์ปั๊บขึ้นไปปุ๊บอือหือมันก็จะสวยสดงดงามเลยนะครับตรงนี้ ตัวเนี้ยพอโหลดพอมาแล้วเนี่ยไอแอปอะไรต่างๆแอปโฆษณาอะไรค่อนข้างน้อยละตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็น้ำหนักกำลังดี นะครับ แต่ขนาดเนี่ยมันมันมันจะไม่เหมาะ ไม่ใช่ไม่เหมาะคือผมเป็นคนไม่ชอบมือถือจอใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับตัวนี้ครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ unbox แล้วก็ preview เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะไปคืนพี่เขานะครับก็เอามาให้ดูนะครับว่า หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับเบ้ากล้องเป็นอย่างไรนะครับนี่มันจะมีตัว ซูมที่เป็น periscope นะเพื่อนๆลองเห็นไหมเป็นสี่เหลี่ยมแบบกระจกแบบนี้ อ่าเป็น periscope นะตัวเนี้ย อ่ามีมามี macro แน่นอน macro ดีด้วย อืมเนี่ยปุ๊บเคสมันสวยดีเดี๋ยวแกะให้ดู ตัวที่เป็นอ่า original ของเครื่องมันอีกทีหนึ่ง นี่ดูสีชัดๆปึ๊บนี่ดูกล้องชัดๆพอดูกระแสเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บนั่นหน้าปั๊บ พลิกไปพลิกมาก็เสียวหล่นกันนะปึ๊บนี่เห็นไหม ปึ๊บ ดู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  bezel มันดูก็คือขอบดำนะครับ bezel ค่อนข้างบางเฉียบ ผมว่ามันสมมาตรสีได้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับ อ่า อ่าลืมเปิดเมื่อกี้กล้องหน้าเปิดได้ดูแล้วนี่อ่าเปิดให้ดูอีกทีนึงก็ได้นี่เห็นไหม กล้องหน้ามันอันนี้คือผมเองสวัสดีครับนี่ฮะผมก็ใช้เนี่ย เอส ยี่สิบห้า เป็นไงบ้างครับเสียงเป็นอย่างไรนะครับภาพเป็นอย่างไรนะครับ สี่ เค หกสิบ เฟรมของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า ตัวเล็กนะครับ อ่าเอามาถ่ายพรีวิว Xiaomi สิบห้าT Pro ตัวนี้นะครับ อ่าโอ้โห เดี๋ยวให้ดูของในกล่องอีกทีนึงก็ได้อันนี้ที่มันแถมมานี่เห็นไหม เก้าสิบเพิร์แถมมาเลยไม่ต้องซื้อ นี่ เคสแถมมาเลยไม่ต้องซื้อเคสดีด้วยโอ้โหสเปคบอกคร่าวๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบ แต่เพียงเท่านี้นะครับได้ไง ก็ฝากติดตามเนี่ยครับผมตอนนี้ก็เลย สองพันห้าร้อย ผู้ติดตามขอบคุณมากๆนะครับที่สำหรับคนที่กดติดตามนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยทำมาทำให้ดูนะครับว่ามีรุ่นไหนที่เป็นยังไงครับตรงนี้มันจะมีซ่อนไมค์นะ ให้เพื่อนเห็นรูเห็นไหมมันจะมีไมค์อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเพื่อสำหรับบันทึกวิดีโอนะครับตัวนี้ครับก็ประมาณนี้ก็ตัวนี้อาจจะไม่ได้มีรีวิวนะครับเพราะว่านี่ยืมพี่มา unbox แล้วก็ preview ให้ทราบคร่าวๆนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ชื่นชอบ กล้องของไลกานะครับ ก็จัดได้นะครับ ตัวนี้จัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าพรีวิวรีวิวกล้องอะไรเงี้ยเราไปดูของคุณแก้วนะครับ photographer นะครับ ตัวนั้นก็จะ มีละเอียด เกี่ยวกับเรื่องกล้องเนี่ยมากกว่าเพราะ คุณแก้วเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ ผมก็จะมาพรีวิวให้ดูแล้วก็ความสวยงามของมันนะครับ เดี๋ยวนี้มือถือเนี่ยมันสวยจริงๆนะครับ แล้วตัวเนี้ยก็ราคาก็จับต้องได้ถ้าผูกแพ็กเกจอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ลองไปติดตามครับโอเปอเรเตอร์ต่างๆดูแล้วกันนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามฝากแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามและการแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ